ค่ะก็อันนี้ถือว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นเบิร์เดย์ด้วยนะคะของทางช h อปปีนะคะบอกเลยว่าวันนี้จัดใหญ่แล้วก็จัดเต็มเขาเรียกส่งท้ายปีจริงๆนะคะซึ่งจะเริ่มได้ตั้งแต่วันที่29จนถึงวันที่12เลยะค,ะค่ะก็อยากให้ทุกคนมาช็อปกันเยอะๆนะคะเพราะนี่จะเป็นการลดที่แบบแรงที่สุดส่งท้ายปีเลยแล้วก็เป็นการร่วมเบิร์เดย์ให้กับทางช h อปปีด้วยค่ะแจกใหญ่แจกเยอะเลยค่ะก็อย่างที่บอก หนึ่งคือส่งท้ายปีด้วยนะคะสองก็คือเป็นการเบิร์ดเดย์กับช็อปปีด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยบอกเลยรอเลยมีเกมด้วยแล้ววันนี้เนี่ย บอกเลยว่าเเลบแต่ละคนแน่นมากคอมเมนต์แน่นมากจัดหนักจัดเต็มแน่นอนที่แน่ๆคือได้รับความสนุกวันนี้ที่เราเตรียมมาให้นะคะยังไม่พอ,อยังได้เขาเรียกว่าทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคูดเป็นส่วนลดหรือของแถมใดๆรอดูกันได้เลยค่ะแต่ววันน้ชอบอย่างเราก็รอไปเลยค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนอที่ท่ออะไรอย่างงี้อ๋อแน่นอนที่สุดค่ะ,ะคือตอนนี้วิธีการช็อปของคนไทยเปลี่ยนไปละปกติเนี่ยก็จะช็อปเฉพาะของที่เขาเรียกว่าเป็นของใหญ่และของแพงแล้วรอลดแต่ตอนเนี้ย เราจะเริ่มที่จะแบบช็อปของที่เราใช้อยู่ทุกวันเป็นของจําเป็นแล้วรอกับบ1 2 1บ1 1งสิบเพื่อจะซื้อตุนซื้อกันเยอะๆเพราะต้องใช้กันยาวๆเพราะนั้นใครที่รอตุนของเนี่ยแพชรบอกเลยโอกาสนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆค่ะโอเคอ่าฝากมาของเราต้องรออ่าไหนใครจะเปิดก่อนอ่าสาวก่อนละกันเปิดเมื่อวานที่บอกว่ายอมรับเป็นแฟนเราคืออะไรงงชัดเจนกันแบบเปิดใจเปิดใจเปิดใจเหรอการรายการเลยค่ะก็คือจริงๆแล้ว เอาตรงๆถ้าถามจากใจคือไม่ได้อยากเปิดเออเลดเขาเปิดให้ก่อนอ่าเราก็เตรียมลูกเหรออ๋อเราเตรียมกันทุกวันค่ะเราเตรียมกันทุกวันว่าเวลาใครถามให้พูดว่าอะไรโสดลูกหนึ่งพอนับห้าปุ๊บคุณตำรวจอ่าตบมือให้หนึ่งนะคะตบมือหนึ่งลูกเขาเปิดไปตอนบ่ายเราก็เลยคิดว่าอะดูซิว่าจะเป็นยังไงปรากฏโอ้โหคนถามเยอะมากแล้วคนก็ไปจับตาเป็นผู้กองไอซ์ ซึ่งเราบอกไม่ใช่นั่นอะเพื่อนสนิทเราพอเราบอกไม่ใช่คนก็ถามอีกว่าแล้วคนไหนอะคนไหนอะที่เลดพูดแล้วเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเจอกันตอนกลางคืนก็เราก็คิดว่าเออเปิดเป็นรูปก็น่าจะจบไม่ต้องตอบคําถามเยอะพอเปิดปุ๊บหกชั่วโมงอ่ะปิดดีกว่าปิดดีกว่ามีเรื่องอะไรเีอ่ปิดดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยอะไรทาให้เราปิดเลยอะคะก็อาจจะเป็นเพราะหลายอย่างที่เรายังไม่เคยกันนะคะเราไม่ได้เข้าใจกันแค่ไม่ได้มีเวลามาแบบตามลื้อตามเช็คใครอะเนาะ ซึ่งถ้าเขาแค่ดีกับเราเราคิดว่ามันก็โอเคแต่ทีนี้ถ้ามันยังไม่ชัดเจนเราคิดว่าปิดไปก่อนมันก็ไม่ได้เสียหายอะไรก็เลยปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวพอเคลียร์กันอีกทีเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งแต่ว่าพี่แฒนไม่รู้ก่อนล่วงหน้าใช่ไหมครับว่าไม่รู้ค่ะเยคบกับคนอาไม่ใส่ใจอะไรเลยดีกว่าแล้วพอมันมีข่าวมาเห็นว่าเราก็ถึงขั้นงอนเลยอย่างเงี้ยเราคิดว่าเราโปรเทคตัวเองเนาะมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องมาเจออะค่ะเราอยู่ในจุดนี้เราดูแลตัวเองค่อนข้างดีเพราะฉะะะนนนััั้้ถาาาอไรรรทที่มมกกบบเ เราคิดว่าก็ไม่ต้องไม่ต้องรับมันดีกว่า,าดีกว่ามานั่งเปิดแล้วก็รอเวลามานั่งตอบคําถามแพทก็เลยคิดว่าปิดไปเลยน่าจะเป็นคําตอบที่ดีที่สุดเราไปรู้องอ๋อ,อถ้าเราไม,ถาาไม่ถ้าเราไม่เปิดเราก็ไม่รู้พอเปิดปุ๊บก็เริ่มมีชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสองคอยส่งข้อมูลมาเราก็เลยได้รู้พอเรารู้เราก็ ให้เขาไปเคลียร์มาก่อนใช่พราะเคลียร์แล้วค่อยว่ากันทําให้เรามั่นใจถึงแบบบอกเขาว่าเขาเป็นแฟนเพราะอะไรคับคือจริงๆอย่าเรียกว่ามั่นใจพรุ่งนี้อาจจะเลิกกันก็ได้เอาจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะปิดก็ได้นะเดี๋ยวรอตามข่าวนะอันนี้เราพูดกันแบบว่าเราไม่ต้องมาแอปกันเลยจะใครจะบอกว่าอุ้ยเร็วหรืออะไรอ๋อเร็วเป็นเป็นคนเร็วช่วงชีวิตเราผ่านอะไรมาหมดแล้วในชีวิตไม่ใช่เป็นเด็กอายุ18นะเราเราคิดว่าเราเร็วเราก็ไม่เสียเวลากับอะไรเลยแล้วพก็รู้สึกว่า เราเคยมาหมดแล้วจอดเรื่องเวลาจะนานจะช้าทุกอย่างถ้ามันไม่ใช่มันก็คือไม่ใช่ถ้าเขาแค่ดีกับเราแล้วเราแฮปปี้กับสิ่งที่เขาดีกับเราจบแพทไม่สืบเลยหรอวไม่ไม่แพททำแต่งานเลี้ยงแต่ลูกแพทจะเอาเวลาที่ไหนไปสืบอย่างวันนี้สิบเอ็ดโมงเพิ่งจะได้พักเมื่อกี้มันไม่มีเวลาเลยเพราะนั้นคนที่เข้ามาเขาต้องจริงใจกับเราดีแล้วการที่พอเราเปิดการที่เราได้รู้ข้อมูลแพทกลับมองว่าการที่เปิดโอ้ก็ดีเหมือนกันมีคนช่วย เช็ครายละเอียดให้เราไม่งั้นไม่งั้นเราก็เราก็คงไม่รู้อะไรเลยเราได้คุยกับแฟนเก่าเขาบ้างไหมคะไม่มีเหตุจําเป็นแต่จะต้องไปคุยอ่ะแฟนเก่าไม่ไม่มีเหตุจําเป็นเลยอันนั้นไม่คุยกับเพื่อนเลยก็มองว่ามันเป็นระยะเวลาที่เร็วเร็วไปเพนไม่รู้ว่าสิแต่ขออย่างเดียวคือเขาเคลียร์ก่อนที่จะต้องเจอเราคือถ้าเขาเคลียร์ก่อนเขาเคลียร์ความมั่นคงเขาเลยใช่ไหมคือณช่วงเวลานั้นน่ะเขาเขาบอกว่าเขาเคลียร์แล้วส่วนจะเรื่องเวลาสั้นยาวเพนไม่ได้สนใจอะค่ะ แต่อยู่กับเราคือต้องเคลียเ้านะตอนนี้คือตกลงงงจะถานะคือนตอนนี้นตอนนี้ก็เราก็คุยกันนะคะเขาเคลียแล้วว่าเขาเคลียก่อนก่อนอีกแต่แค่เราอะรู้สึกว่าเราไม่รู้เรื่องนี้เราเลยไม่ชอบใจแต่ถามว่าก่อนคบเราเขาต้องเคลียรแล้วเพราะแพทไม่ไม่ชอบสถานการณ์แบบนี้เลยเพียงแต่แค่เราไม่รู้พอเรารู้หลังคือเรารู้จากเอาพูดง่ายเรารู้จักคนอื่นเราไม่ชอบ ราชอบรู้จักปากคนที่เราคุยอยู่เท่าน e now, ั้นไม่งั้นพี่ถามแบบชาวบ้านเลยนะวันน um> um ี้เขาคิดเรียบร้อยแล้วว่าเรามีความมั่นใจในตัวเขามากแค่ไหนก็บอกอยู่ว่าพรุ่งนี้อาจจะเลิกกันก็ได้จะเอาอะไรกับแพทน้ำพันน้ำแบบพูดแบบว่าไม่แน่นอนไม่มีอะไรแน่นอนเขาขอแต่งงานกันแล้วเขายังเลิกกันเลยก่อนมันถูกเป้ามันไม่มีอะไรแน่นอนการตอบตัวแดกของเขามีผลไหมคะสาหรับแพทอะคะเฉยเฉย แต่มีผลกับเขาหรือเปล่าพัไม่แเน่ยจเป็นเพราะแรงเชียร์จากเพื่อนเพื่อนเราหรือเปล่าเพราะว่าเขาก็แบบโอเคกับเออพายแล้วะก้าวไปได้เลยคุณตำรวจคือจริงๆอ่ะที่ที่เพื่อนๆนเชียร์อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ใช่แค่ดีกับเราเขาดีกันพี่น้องเราพ่อเราเพื่อนเราทุกคนมันก็คงไม่แปลกที่พอมันมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วทุกคนพยายามมาช่วยกันซัพพอร์ตเรา รวมถึงเพื่อนของฝั่งเขาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเขาเริ่มเข้ามาถ่าเราอย่างอา๋งอน้องน้ำอีกแล้วเก a i n นัมเบอร์วันน้องน้ำ <laughs> เอาใจแม่ไปเลยลูกนัมเบอร์วันคือเรื่องเรามันก็คือเหมือนแบบได้มีโอกาสคุยกันเนื่องจากว่าแพทอะทำลจะทำรายการใน u t u b e อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ ชื่อรายการคือ On Sale ก็คืออยากเชิญคนโสดอ่ะมามามาเปิดตลาดในในช่องเราอะไรเงี้ยมาน้าเราอยากได้คนหลายอาชีพจริงๆอยากเราอยากให้ทุกคนมาเราก็เลยบอกว่าเฮ้ยถ้ามีเรารับหมดซึ่งเราก็เลยบอกว่าโอเคงั้นมาเราเราก็ถามทุกคนถามเลขาเราถามต้องเอ๋ยถามต้องนับอะไรเงี้ยว่าถ้าเกิดมีเพื่อนโสดหรืออะไรอ่ะเอามา อ่าแล้วน้องหน้าก็แนะนําคนนี้มาอ่เขาแอบเพิ่มเรามาก่อนไหมคะใช่ค่ะแล้วเขาก็เป well, ็นแขกในรายการเรากําลังจะเป็นค่ะแต่ตอนนี้คือเป็นแฟนเราแล้วก็ไม่ต้องเป็นแขกแล้วไม่ใช่แขกแล้วอ้าวแฟนคนท่านหน่อยรู้จักกันมากี่เดือนครับอุ้ยแต่เราไม่ได้นับเลยอ่ะก็บตั้งแต่วันที่แจ้งไปถ่ายรายการป่ะนานนั้นก่อนนั้นอีกค่ะเกือบปีไหมคไม่เกือบไม่เกือบค่ะ ไม่รู้นะเปิดเปิดปิดปิดไม่นับแล้วล่ะใครจะแน่เราตอนไหนมันมีข่าวหรือว่าตัวเขาเองนะคบเพิ่งเลิกกับแฟนได้5วันแล้วก็มาขอเราเป็นแฟนเรื่องนี้เราะเป็นคนพูดเองไม่ใช่ข่าวลือน้องเป็นคนพูดเองแล้วอย่างไรมันเป็นเรื่องจริง้น้องไม่คนน้องนับเอาเองน้องก็เลยคิดว่าอันนี้เราคิดเองเหรอใช่สิทำไมอะเราก็นับของเราแล้วเราก็พูดออกมาเลยไม่สนใจไม่สนใจไม่สนใจอันนี้ม็กลัวว่า ก็อาจจะยังเที่ยวไม่เรียบร้อยแล้วเรามันจะมารุ่นวายกับเรามาสิมาเลยเรานรนนี้รออยู่ตัานตรวจแล้วาออันนี้นะอันนี้สนใจเรามะเพราะหลังจากนั้นนี้เราบอกไอ้ว่าเราอยากได้คนในเครื่องแบบอันนี้เต็มเลยสนใจเรามะจริงจริงมันก็ไม่เกี่ยวเป็นหอกเป็นหอกคือเพื่อนพอเพื่อนเป็นตำรวจเป็นผู้กองเราก็แค่หอกเพื่อนว่า ให้แต่เราอย่าลืมเพื่อนนะเว้ยอะไอ่าได้จริงๆขอแค่เขาเป็นคนดีแค่นั้นเองคือแพทไม่ได้ต้องการอะไรแล้วแพทชอบเป็นคนตรงๆคือเราอะตรงมากเพราะนั้นการที่เราเรารู้สึกเราตรงเราแฟร์มากๆค่ะเราก็อยากได้คนที่ตรงแล้วก็แฟร์กับเราบ้างเขาก็ตรงมากเลยนะครับตอนนี้ไงเขาก็เทคแอคชั่นก็แสดงให้เราเห็นแต่ว่าเราก็ยังอะไรไม่ได้แต่แต่แพทแค่คีิความรู้สึกดีๆแล้วก็ ถ้าวันนี้มันมีความสุขมันก็โอเคแล้วอะเลสซี่ว่าไงดูบบตื่นเต้นเลสซ่แฮปปี้้างงงเหมือนกันอาจจะเป็นเพราะว่าเขาเข้ากับเพื่อนเราเขาเข้ากับลูกเราได้ด้วยั้งคะมันก็เลยทําให้ทุกอย่างมันมันโอเคสําหรับเราคือแพมีโอกาสได้เจอทางฝับครอบครัวของทุกชายฝ่ทุกคนแล้วค่ะใช่ใช่เป็นไงวะคะฝ่ฝั่งนครอบคัวแล้วไม่อะคือเขากับกายพอเป็นเรื่องอย่างเงี้ยเขากับกายเป็นห่วงเรามากกว่าลูกเขาอีก เหมือนแบบให้ลูกเขาระวังก่อนที่จะตัดสินใจอะไรเพราะเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งคือเขาเขาเป็นห่วงเรากับลูกอะ่ะเราก็เลย happy แฮปปี้ว่าโอออย่างน้อยเขาก็เข้าใจจริงจริเขาเข้าใจในงานของเราไหมาเพราะว่าเราทํางานทั้งวันจะบอกว่าแพทก,กับแพทก,ก็ต้องเข้าใจงานเขาด้วยไม่ใช่แค่หวังว่าจะให้เขาเราเข้าใจแต่เราคนเดียวเราก็ต้องเข้าใจเขาด้วย ในเมื่อถ้าเราต่างคนต่างเข้าใจกันมันก็ไม่มีปัญหาก็ทํางานกันอย่างสบายใจค่ะเลนลีแยนรู้จักกันจังมาก่อนไหมครับหรือว่าเพิ่งมารู้จักแฟนเล่นละครกับก้าวตั้งหลายปีแล้วแล้วก้าวก็เป็นเพื่อนกับนับอีกมันก็วางวนกันไปหมดก็เลยไม่ต้องปรับใช่วางวนกันไปหมดทำไมอยากให้นับดิวไข่ให้กดดีอทุย่างเลยเธอนางมีในสต็อกเยอะค่ะไม่จะดิวชุดนับเลสลีพี่ชาว่าอะไรอะคะ เรียกเขาไม่ว่าอะไรเลยค่ะเรียกเรียกเขาว่าอะไรเรียกเรียกนาค่ะเรียกคุณนาเรียกคุณนาคุนาค่ถามนะวันนี้ถ้าเราจะเรียกคนที่จะเข้ามาว่าเป็นแฟนมันจะต้องมีส่วนประกอบยังไงบ้างนะวันนี้โอ้ยากจังเลยอ่ะคีย์เวิร์ดเลยนะคีย์เวิร์ดเลยนะตั้งชีวิจบปีวิตโอ้แต่ละเสร็จชีวิตหรอไม่รู้เลยว่าจะคือส่วนประกอบคือคงต้องเป็นคนดีป่ะต้องไม่โกหกเราต้องเริ่มจากการที่เรา คุยกันก่อนอะไรเงี้ยส่วนเรื่องของการซัพพอร์ตถ้าได้ด้วยก็ดีแต่ถ้าไม่ได้ก็อ่ะมาค่อยคุยกันแล้ววันนี้เป็นแฟนไหมพี่หรือว่าแบบเดีย๋ยวถามเขาก่อนได้ไหมเขาเป็นแฟนอยู่เออเดี๋ยวถามเขาก่อนเป็นไม่เป็นหรือเปล่าคู่แขกคนอื่นเหรอคะหมายถึงของเราหรือ,รอ,รอของเขาถ้ามีคนอื่นมามาจีบเราวอีกมีหนุ่มคนอื่นๆอย่างเงี้ยมาชิงด้วยทำยังไงดีอ่ะสสววยยไม่มี แม่เปิดขนาดนี้ใครจะกล้าเข้ามาล่คะคะแต่เรื่องอายุไม่มีปัญหาเนอะถ้าเราผ่านตอนสิบปีมาได้แปดปีไม่น่ามีปัญหาะละไม่ต้องรูไหมว่าความรักของแพทย์ทุกครั้งเนี่ยทางคมจะจับตามองตลอดดีแล้วก็แสดงว่าเรายังเป็นที่<ช>พูดถึงไม่ใช่ลืมกันไปดีแล้วแล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นไตอย่างเงี้ยดีแล้วแต่บางคนบอกว่าแบบว่าอีกวันหนึ่งมีข่าวกับอีกคนแต่วันนี้แบบมาเปิดตัวจริงๆอะข่าวกับอีกคนอะอย่าไป อย่าไปเข้าใจอย่างนั้นเขายังไม่ทันเริ่มด้วยแล้วอย่างที่บอกคือจิน้นคือมันเป็นการจิน้นซึ่งจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่หรืออาจจะใช่ในอนาคตไม่รู้แต่ณวันนี้ถ้าให้พูดถึงเขาอะคือยังไงเขาอาจจะเป็นอนาคตของแพทก็ได้เขาก็ขอแบบเหมือนแบบว่าก็ยินดีถ้าเราเรารู้เยอะนะเราพูดนเคอยเขาก็เหมือนยินดีกับเราด้วยถ้าถ้าแบบว่าเราที่จะแบบคือหนึ่ง,งอย่างที่อย่างที่ อย่างที่ปอพูดเลยค่ะว่าเขาเองเขาก็ยังไม่ได้เริ่มแล้วเขาจะคาดหวังอะไรจากการที่ตัวเขาไม่ได้เริ่มแต่การที่เขาเห็นเรามีความสุขมันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วถ้าถามแพทวันนี้ใช่วันเนี้ยมันอาจจะอาจจะอาจจะยังจ,จึกจักจักหรือไม่ใช่แต่ก็ไม่แน่ว่าปออาจจะเป็นอนาคตของแพทก็ได้ถูกไหมก็คือปอยังมีติดแต่ใดที่ฉันยังมีลมหายใจ <c oughs> โอเคง่าย